สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับกิ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะกิ่งมาพร้อมกับรถเก๋งซีดานนะคะ น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Altis ค่ะรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะคะ ของเรานะคะเป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมานะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้แน่นอนนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะทุก หนึ่งหมื่น โลเลยนะคะ โครงสร้างสวยงามแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะของเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ แนะนำเลย ราคาของเรานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนประมาณ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ อ่าสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ ไฟหน้าเป็น Multi Reflector นะคะ ตัวโคมไฟสวยๆ เงาๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไม่มีละอองน้ำคราบเหลืองนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ เส้นยาวๆ ให้แบบนี้เลยนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมเลย ไม่มีการเปลี่ยนถอดมานะคะ รถไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมแท้นะคะ ทุกประการเป็นสีบรอนซ์นะคะสำหรับคันนี้ รุ่นนี้นะคะก็จะมากับตัวล้อแม็กนะคะ อัลลอย ทูโทนให้แบบนี้เลยนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ ดอกยางได้แน่นๆเลยนะคะ โครงสร้างภายในซุ้มล้อนะคะ สวยงามนะคะ รถไม่มีรอยนะคะ เฉี่ยวชนหรือว่าอุบัติเหตุมานะคะสำหรับตัวโช้คนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ รอยซีลต่างๆนะคะ ยังติดอยู่นะคะ การันตีได้เลยรถคันนี้ไม่มีชนหนักมานะคะ นี่เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจกก็บานแท้บานเดิมนะคะ นี่เลยนะคะ ซีเรียลต่างๆ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นตัว Smart Keyless นะคะ สามารถเปิดปิดประตูได้จากที่เปิดประตูเลยนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ รูปทรงเหลี่ยมสันสวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดเลยนะคะ สวยงามเลยสำหรับคันนี้นะคะ ทะเบียน ห้า กไก่สศาลานะคะ หกเจ็ดห้าหก ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้โตโยต้าต่างๆนะคะ โคโรล่าอันติสนะคะ ก็ติดอยู่บ่งชี้ได้อย่างชัดเจนนะคะ สวยงามเลยรูปสันเหลี่ยมรถนะคะ ไม่มีผิดเพี้ยนแต่อย่างใดนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายในก็เป็นในส่วนทูโทนนะคะ มีบุกตัดด้วยสีเบจให้แบบนี้เลยนะคะ ตรงขอบประตูนะคะ ภายในตัวรถนะคะก็ถือได้ว่ากว้างกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านหน้ากันนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกเล่นฟังก์ชันของรุ่นนี้นะคะ จะบอกว่าตัวรีโมทของเขาอ่ะจะมาเป็นแบบนี้นะคะ สามารถปลดล็อกได้จากตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวกิ่งจะล็อกให้ดูก่อนนะคะอ่ะอันนี้คือล็อกอยู่นะคะ สมมุติว่าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะ ต้องการที่จะเปิดรถนะคะ โดยไม่ต้องใช้กุญแจ เก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าก็ได้นะคะอ่าเอามือสอดเข้าไปนะคะ รถก็จะปลดล็อกได้อัตโนมัติเลยนะคะ หากท่านไหนที่ต้องการที่จะล็อกรถนะคะขี้เกียจหยิบกุญแจออกมาจากกระเป๋านะคะ ก็สามารถกดที่ตรงนี้นะคะ รถก็จะล็อกให้เลยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะอ่ะไปต่อกันที่ด้านในกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เป็นระบบ Engine Start นะคะ มี Full Start มาให้ตรงนี้นะคะ โหมดปรับกระจกต่างๆนะคะ อยู่ตรงข้างคนขับ ตัวแอร์นะคะ ปรับได้ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ในตัวของเรือนหน้าปัดต่างๆนะคะ ชัดเจนทุกตัวอักษรนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะระยะการใช้งานนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะเดี๋ยวกิ่งจะลองสตาร์ทให้ดูนะคะ จะได้เห็นเรือนหน้าปัดกันชัดๆนะคะ นี่นะคะ เครื่องนิ่งไม่มีสั่นแน่นอนนะคะ รุ่นนี้ดีมากๆนะคะสำหรับเรือนหน้าปัดต่างๆนะคะ ไฟโชว์อย่างชัดเจนนะคะ ตัวอักษรไม่มีเลือนหายนะคะ ตัวเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับมือนะคะ เป็นเกียร์ออโต้รูปทรงขั้นบันไดให้แบบนี้นะคะสำหรับคอนโซลตรงกลางนะคะ เป็น two-tone นะคะ ภายในตัวรถคันนี้ นี่เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันเบาะสวยๆนะคะ รูปทรงดีไซน์สวยงามเลย นี่เลยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ ที่ราคาไม่แรงมากนะคะ ของเรานะคะเป็นรถคัดเกรดมาให้ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าที่มาซื้อรถที่เราไปประทับใจแน่นอนนะคะ ซื้อแล้วต้องกลับมาซื้อซ้ำอีกอย่างแน่นอนนะคะหากท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เบนซินตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ ซื้อคนเดียวกู้คนเดียวได้โดยไม่ต้องมีคนค้ำคนกู้ร่วมเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ พร้อมโปรโมชั่นเพียบเลยนะคะ ที่บริษัทเราจัดให้จัดเต็มนะคะสำหรับเดือนนี้รับรถไปใช้ฟรีเลย เก้าสิบ วันนะคะ ฟรีเลย เก้าสิบ วัน ต่อพรบภาษีให้ฟรีนะคะ ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรายอ่าไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ กิ่งดูแลให้เป็นพิเศษนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กิ่งก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากไว้ด้วยนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฝากไว้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ และก็จะไม่พลาดในการรีวิวรถรุ่นต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ